ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แจกของรางวัลให้เด็กเสร็จแล้วนะคะ
โรงเรียนก็ยังแจกยังไม่ได้แจกกันเลยเมื่อวานนี้ของขึ้นกันเยอะ
ก็อุ้ย ก็ตอนนี้กำลังดูเลือกของกันอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังดูน้องๆแพ็คของนะคะ ปกติไม่ค่อยกล้าเข้ากล้องสักเท่าไหร่
ไอ้ขนมปี๊บเดี๋ยวครูยังไม่ใส่หรอกขนมปี๊บเพราะว่าเนี่ยใส่ไว้วันนั้นก็มีนะเดี๋ยวเอาไว้เข้าโครงการหมดเลยให้เด็กเขากินทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเอามาใส่ ได้ ดีละ ยังนึกถึงโรงเรียนยังเออไป
อิ่มบุญไหมคะวันนี้
ออกไปก็แล้วเนาะมันก็เจอสิ่งนี้ไอ้หนูเคยรุ่นเดียวกับไอ้ธวัชชัยแบขุนทศ
หน้าผ่องมาก บานเลย
ดูหน้าแต่ละคนสิคะอิ่ม
หรือเปล่า
ตอนนี้เป็นนางฟ้าไปแล้ว
โอม
อะไรความจำสมองอันนี้เข้าครูเหรอหลงลืมเหรอ ไม่ธวัชชัยอ่ะ
พูดอะไรอีกไหม
พอวันแม่ทีไรมันจะหิ้วกระเช้ามาให้กิน
ก็ ดีใจ
มันไปเรียนของอะไรขุนทศ
ดีใจตื่นเต้นจนจนแบบว่าน้ำตาแอบซึม
ใช่ค่ะ แล้วต่อจากนี้เราจะไปไหนกันต่อนะ
เราจะไปทำบุญ
เราจะไปไหว้พระทำบุญ
ใช่ ก็สวยและยังใจดีอีก ใช่ไหม
ก็เป็นธรรมดา
โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย